เตรียมตัวออกทริปครั้งแรกต้องใช้อะไรกันบ้าง เรามาดูคลิปนี้กันครับผม
เพื่อนร่วมทางกลางเขาหมู่ดาวพราวมาพบกัน ต่างกลุ่มต่างทางฝันแต่เรา
สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับผมโยอีกแล้วนะครับในหัวข้อเรื่องที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือการเตรียมตัวออกเดินทางนะครับทริปเล็กๆนะครับครั้งแรกว่าต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับซึ่งผมจะแบ่งเป็นสี่ part ใหญ่ๆก็คือ part แรกนะครับก็คือสถานที่ที่เราจะไปนะครับรถและอุปกรณ์นะครับหัวข้อที่สองก็คือการเตรียมร่างกายและจิตใจนะครับหัวข้อที่สามแล้วก็หัวข้อที่สี่ก็คือการขับขี่จริงบนท้องถนนนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยนะครับ ก็คือสถานที่เราจะไปนั่นเองว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับสำหรับสถานที่เราจะไปเนี่ยเราควรศึกษาก่อนว่า สถานที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นที่ยังไงธุรกันดารไหมเส้นทางเป็นยังไงนะครับคือการเหมือนคำพูดที่ว่าเรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับถ้าเรารู้จักศัตรูนั่นเองสมมติอย่างผมเนี่ย จะออกเดินทางจากปทุมไปสุพรรณอย่างเงี้ยสักหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับเราก็จะเข้า Google ไปเลยดูสถานที่เส้นทางที่เราจะไปจริงๆประเมินเส้นทางมีปั๊มน้ำมันจุดไหนจุดไหนจุดไหนนะครับวางแผนเลยว่าขับห้าสิบโลพักปั๊มนี้เดินทางต่อห้าสิบโลถึงสถานที่นะครับแล้วก็เตรียมที่พักหรือว่าใครชอบกางเต็นท์ก็พกเต็นท์ไปนะครับก็แนะนำว่าถ้าไปครั้งแรกก็ไม่ควรเกินร้อย หรือหนึ่งร้อยยี่สิบโลเท่านี้ผมว่ามันก็ไกลแล้วนะสำหรับครั้งแรกเพื่อไม่ให้แบบเพื่อหลงด้วยนะอันนี้สำหรับผมว่าผมเคยหลงมานะครับสำหรับการเปิด จี พี เอส นั่นเองนะครับไปครั้งแรกนะครับแนะนำเปิด จี พี เอส นิดนึงติดตรงแฮนด์นี่ก็ได้ครับมันจะเป็นที่ติดโทรศัพท์กับรถมอเตอร์ไซค์นะสำหรับรถเล็กนะครับ เราก็ติด จี พี เอส ไปเลยนะครับเปิด จี พี เอส เป็นแนะนำเปิดเป็นโหมดรถยนต์นะครับมีพี่ๆเล่าให้ฟังว่าถ้าเราเปิดเป็นรถโหมดรถมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยถ้า เราเข้าไปในที่ทุรกันดารหรือต่างจังหวัดเนี่ยมันจะพาเราเข้าไปในป่านะครับเพราะว่ามันเห็นแล้วว่าเราเป็นรถเล็กแต่ถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยมันจะพาเราไปเส้นทางหลักนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากพี่ๆที่บอกผมมาอีกทีนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็เปิดมอเตอร์ไซค์นะมันก็ไปได้เหมือนกันแต่ถ้าจะเอาชัวร์จริงๆก็แนะนำเป็นโหมดรถยนต์นะครับสำหรับการออกเดินทางครั้งแรกนะ ก็สำหรับ เอ่อ part แรกนะครับสถานที่ ที่เราจะไปเนี่ยเราควรรู้จักมันนะครับ ทางเหมาะกับรถเราไหม สภาพอากาศวันนั้นเป็นไงเปิด Google Map นะครับแล้วก็กดลงไปดูเลยว่าทางมันดีไหมทางเป็นไงนะครับศึกษาไปก่อนนะครับเวลาไปเจอจริงๆเราก็จะได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราได้วางแผนไปถูกนะครับ ก็สำหรับ part แรกนะครับก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปดู part สองกันเลยครับผมสำหรับ part ที่สองนะครับจะเป็นรถและอุปกรณ์นะเดี๋ยวเรามาดูที่อุปกรณ์ก่อนเลยครับตากล้องเข้ามาเลย นี่ ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ที่เราจะมีก็ เยอะอยู่แต่จริงๆเวลาเราเอาไปจริงๆเราไม่ต้องเอาไปหมดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกที่เป็นตัวถังน้ำมันก่อนเลยนะครับสำหรับการเดินทางไกลนะครับแนะนำว่าให้มีถังน้ำมันเล็กๆอย่างนี้ สักลิตรหรือสองลิตรอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่ลิตรนะครับ ก็ใส่ไปเอาไว้หน้าตะกร้ารถนะเดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดู ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ จะให้นั้นให้นั้นแนะนำซื้อเป็นเซตอย่างนี้หรือเป็นกล่องเล็กๆไปเวลาพกไปจะได้ง่ายนะครับ ไขควงนะครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเล็กนะครับสำหรับรถที่เป็นคาบูจะได้ตั้งคาบูได้นะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ หกเหลี่ยมเหมือนกันนะครับบล็อกหัวเทียนเอาไปด้วยนะครับเผื่อหัวเทียนบอดหัวเทียนสำรองนะครับสองอันคู่กันไปนะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์สิบ สิบสอง สิบสี่นะครับติดรถไปนะครับ อันนี้หลักๆเลยที่จะพกไปด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์เก้าเบอร์แปดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อันใหญ่หน่อยก็จะเป็นพวกเบอร์สิบเจ็ดหรือว่าเบอร์อะไรที่ขันน็อตล้อนะครับ ขันแกนล้อนั่นเองนะนี่ผมก็จำเบอร์ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครีมตัดสายไฟนะครับ อันนี้ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปก็ได้ หรือถ้าใครมีงบหน่อยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นบล็อกยาวๆเลย พวกบล็อกตัวนี้นะครับ อันนี้กล่องหนึ่งผมจำไม่ได้ราคาอะไร ไม่ใช่ของผมนะของพ่อนะ ใช้บล็อกตัวนี้ครับ เอาไปบล็อกเดียวไอ้พวกอันนี้ไม่ต้องเอาไปเลยนะครับ แล้วก็คีมล็อกแค่นั้นเองสำหรับอันนี้ก็พอแล้ว ส่วนกล่องสีดำนะครับ กล่องสีดำนี่ก็ถ้าใครเคยเห็นรถทริปนะครับ ก็จะรู้ว่ากล่องสีดำเนี่ยมันเอาไว้วางตรงนี้ เราจะตั้งไว้หลังรถในกรณีที่เราไม่มีกระเป๋าหนังแบบเนี้ยนะครับ เราจะตั้งไว้หลังรถหรือตั้งเขาเรียกว่าแหลกท้ายนะครับ จะเป็นเหล็กตะแกรงมาแบบขนแก๊สอะแล้วเอากล่องนั้นตั้งไปเมื่อก่อนสมัยพวกรถคลาสสิกเขาก็ฮิตกันนะครับ ที่จะตั้งรถแบบนี้นั่นเองนะครับ ถังน้ำมันนะครับ ถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีกล่องนะครับ เราก็เอามาใส่ไว้ด้านหน้ารถได้ก็วางงี้ เราก็จะมีที่มันเป็นเชือกนะครับ เป็นตะกร้าเชือกนะใส่ปิดไปนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าใครมีงบหน่อย ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ นี่มาดูมีกระเป๋ามาเก่าแล้วล่ะนะครับ ขาดบ้างครับ แต่ไม่จำเป็นไม่ต้องขาดก็ดีเหมือนกันนะเผื่อของร่วง กระเป๋าหนังนะครับ นี่ เวลาเดินทางไกลๆก็ถ้าเป็นกล่องก็ได้เป็นกระเป๋าก็ดีแล้วแต่คนนะครับ ได้หมดเลย มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ต่อไปเราก็จะเข้ามาที่อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่การขับรถเวลาไกลๆเราต้องใส่ตลอดคือหมวกกันน็อกนั่นเอง แนะนำว่าถ้าเป็นเดินทางไกลเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นหมวกเต็มใบจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นหมวกครึ่งใบ เวลาลมหรือว่าอะไรเงี้ย มันเข้าหน้าแรง อันนี้มันก็กันเสียงกันลมได้พอสมควรนะครับ หมวกกันน็อก เดี๋ยวนี้เต็มใบก็เหลือหกร้อยเจ็ดร้อยแล้วครับ ไม่แพงมาก แต่ถ้าเอาของดีหน่อยก็พันสองพันก็ใส่ได้เหมือนกันครับ save ตัวเองไว้ดีกว่าเนาะ กล้องติดหมวกนะครับ มีไว้ก็ดีไม่มีก็ได้นะครับ แต่เป็นกล้องมีไว้ก็ดีเหมือนกันเอาไว้แบบเก็บบรรยากาศตอนเดินทางหรือว่าเผื่อมีอุบัติเหตุอะไรเราก็ได้เอามาเปิดดูได้นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะ เรามาดูที่รถกันเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมรถเนี่ยในการออกเดินทาง อย่างแรกเลยนั่นก็คือ น้ำมันนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ อันนี้จริงๆรถไม่ต้องมีก็ได้นะ เพราะมันคือสายระบาย แต่จริงๆมันไม่ได้ระบายหรอก ใส่ไว้รอเท่แค่นั้นเอง ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนออกเดินทาง แนะนำเป็น สังเคราะห์ร้อยก็ได้ หรือว่าเป็นน้ำมันเกรดดีๆหน่อยนะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนไปนั่นเองสำหรับใครที่เป็นรถเดิมนะครับ ก็ เป็นท่อเดิมก็แนะนำให้เดินคอท่อนะครับ เดินคอท่อคอท่อใหม่ให้มันใหญ่ขึ้นแค่นั้นก็พอแล้ว แต่ถ้าใครรถทำมาก็ใส่ท่อให้ตรงสเต็ปรถก็ไปได้แหละครับ ก็เพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นแล้วว่า รถที่เดินทางเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่เป็นล้อแม็กนะครับ ไม่ใส่เป็นล้อซี่ แต่ถ้าเอาพูดกันตามความจริงเนี่ย ก็คือ ล้อซี่นี่ทนกับล้อแม็กนะครับ จากการศึกษามาแล้วนะ ถ้าไม่ได้ ไม่ได้คิดไปเองนะล้อซี่เนี่ยจะทนกับล้อแม็กแต่ล้อแม็กเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ที่เตรียมต่อมาคือยางนะครับ ยางสำหรับรถนั่นเองนะครับ ดูดอกยางด้วยว่ารถมันมีดอกหรือเปล่า เวลาไปไหนเนี่ยก็ ดูดอกยางนะครับ ว่ารถมันมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ระบบช่วงล่างนะครับ เมื่อกี้มันตะกุกตะกักนิดนึงเนาะไม่เป็นไร ระบบช่วงล่างเนี่ยแนะนำให้เป็นโช้คนะครับ โช้คเดิมก็ได้นะครับ ถ้าไปแบบไม่ได้ไกลมากนะ เป็นโช้คเดิมหรือว่าจะเป็นโช้คแต่งแบบผมก็ได้อุ้ยอันนี้หลุดไม่ใส่น็อต ใส่เป็นโช้คแก๊สหรือว่าโช้คที่มันรับน้ำหนักได้มากขึ้น เพราะว่าเราขนของสัมภาระไปเยอะ ก็แนะนำให้ใส่เป็นโช้คที่มันรับน้ำหนักได้มากนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไล่ไล่มาที่ฝั่งนี้เลยนะตากล้อง เรามาดูที่ระบบ ส่งกำลังนะครับ หรือว่าโซ่สเตอร์นั่นเองสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ สเตอร์เดิมที่รถให้มาเนี่ยก็จะเป็นสิบสี่ สามสิบหกสำหรับรถของผมนะ แต่ถ้าใครบรรทุกหนักขึ้นก็แนะนำให้ใส่ข้างหลังใหญ่ขึ้นเป็นสิบสี่ สามเจ็ด หรือว่าถ้าต้องการอัตราเร่งที่ดีก็จะใส่แบบผมก็ได้ผมใส่เป็นสิบสาม สามหกหรือว่าสิบสาม สามเจ็ด ก็ได้นะครับ ก็ใส่แล้วรถจะวิ่งดีขึ้น แต่ถ้าใครแบบเฮ้ยไปเที่ยวไกลๆต้องการจะเปลี่ยนความเร็วบ้าง ก็ พกไปด้วยก็ได้นะครับ พกสเตอร์หน้าใบอันเดียว ขึ้นเป็นสิบห้านะครับนี่สเตอร์ตัวนี้อันเดียวขึ้นเป็นสิบห้า นะครับใส่เข้าไปตรงนี้ รถก็จะไหลได้ดีขึ้นนั่นเอง แต่อันนั้นก็แล้วแต่คนแต่ผมพก แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนผมพกเฉยๆไล่กันมาที่ ระบบไฟของรถนั่นเองนะครับ นี่ เราก็มาดูระบบไฟว่ารถมัน ติดครบ เปิดไฟลงไฟเลี้ยวให้ติดซ้ายขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยวให้มันติดก็เป็นอันใช้ได้ครับ ระบบไฟรถนี่สำคัญเพราะว่าเวลาเราเดินทางเนี่ย การให้สัญญาณกับรถคันหลังหรือว่าคันหน้า ถือว่าเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลย ก็เช็คระบบไฟกันด้วยก่อนจะออกเดินทางนะครับ ที่สำคัญไปกว่าระบบไฟก็จะเป็นระบบชุดเบรกนะครับ นี่จะอยู่ฝั่งนี้ นี่ก็จะเป็นเบรกนะครับ เบรกเราก็ผมเป็นเบรกเดิมนะครับ ผมเปลี่ยนแค่สาย แต่จริงๆสายเดิมก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นสายแต่งนะเพื่อความสวยงามเฉยๆ ก็ไม่จำเป็น อันนี้ก็เป็นจานนะครับ ตอนใส่ไม่รู้คิดอะไรเหมือนกัน ใส่เป็นจานเดิมก็ดีเหมือนกันครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะสำหรับผมผมว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องยนต์นะครับ การออกทริปแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ดูเครื่องยนต์ให้มันสมบูรณ์พร้อมที่สุด เวลาออกไปไกลรถจะได้ไม่มีปัญหาระหว่างทางนะครับสำหรับ part รถ และอุปกรณ์ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู part ต่อไปกันเลย part ที่สี่นะครับก็เอ้ยไม่ใช่ part ที่สี่ต้องพูดว่า part ที่สามนะครับก็จะเป็น part ในเรื่องการเตรียมร่างกายและจิตใจนั่นเองนะครับ ว่าเราควรเตรียมอะไรบ้าง ก็อย่างที่แนะนำครับว่าการขับรถไกลๆเนี่ยร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงพอสมควรเลย เพราะว่าเราต้องนั่งบนเบาะเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็เป็นระยะทางที่ไกลก็อยากให้ผู้ที่ออกเดินทางเนี่ยเตรียมตัวด้วยการออกกำลังกายนะครับเล็กๆน้อยๆพอไม่ต้องหนักมากนะครับ คือให้รู้สึกว่าขับรถตากแดดหรือว่านั่ง นานๆเนี่ยแล้วไม่ปวดหรือว่าจะสั่งตีเบาะใหม่ไม่ใช่ตีดิทำเบาะใหม่ให้เข้ากับสรีระของร่างกายนะครับ ก็จะลดอาการการปวดไปได้นะครับ เช่นเบาะเจลหรือว่า หนุนเบาะให้สูงขึ้นหรือทำให้ต่ำลงก็ ทำให้เรานั่งสบายที่สุดนะครับ การเดินทางเพราะว่าเราต้องอยู่บนรถเป็นเวลานานเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำเท่านี้นะครับ ส่วนจิตใจในการขับรถนี่ก็ต้องพูดว่า พยายามจะไม่กลัวนะครับ แต่ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเรื่องระแวง แต่ต้องพูดว่าให้ระวังมากกว่า ระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้านะครับ มีกระจกก็ดูกระจกนะครับ มีสัญญาณไฟเปิดสัญญาณไฟนะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ที่จะแนะนำนะครับ แล้วก็การขับขี่จริงบนท้องถนนเนี่ย สิ่งที่เราควร มีให้มากที่สุดเลยนะก็คือสตินะครับ เวลาขับรถแล้วเนี่ย เราขึ้นไปขับรถนะครับ เราอยากให้รถมาขับเราก็คือ มีสติตลอดนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไร เพราะว่าบนถนนเนี่ยเราก็ต้องระวังตัวเองด้วย เพราะคนอื่นเราเขาก็ระวังเราเหมือนกัน เราก็ต้องระวังเขานะครับ มันก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ซึ่งสมมุติว่าเราออกไปครั้งแรกแล้วมันเกิดอุบัติเหตุจริงๆ มันก็คง เป็นเหตุที่เรียกว่าสุดวิสัย คงไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ แต่ก็อย่าไปกลัวมันนะครับ ถือว่าเป็นการออกไปเที่ยวออกไปหาประสบการณ์นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม